สรุปข่าวประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลพบุรี ประจำวันที่ สิบสองถึงสิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีเนื้อหาข่าวดังนี้ วันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบสาม นาฬิกา นายธานินทร์ พุ่มอรุณ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลพบุรี มอบหมายให้นางรัชนีบุญรอด นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ร่วมประชุมกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ห้องประชุมสอนิคม จันทรวิทูลชั้น ห้า กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน โดยมีนายอภิญญาสุจริตตานันท์อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธาน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลพบุรีเคร่งครัดควบคุมหน่วยฝึกอบรมดับเพลิงขั้นต้นและฝึกอพยพหนีไฟ วันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที นายธานินทร์ พุ่มอรุณสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลพบุรี มอบหมายให้นายเอกพัฒน์จำนงหมู่และนางลินลพัฒน์ศรีนิติรัตน์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการเข้าสังเกตการการฝึกอบรมดับเพลิงขั้นต้นและฝึกอพยพหนีไฟ จากทีมหน่วยฝึกเทศบาลตำบลท่าโขง ณ ธนาคารกรุงไทยสาขาโคกสำโรงจังหวัดลพบุรี วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลพบุรี ร่วมกิจกรรมน้อมรำลึกเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เวลา เจ็ดนาฬิกา ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล วางพวงมาลาและถวายบังคม ณ โดมอเนกประสงค์เทศบาลเมืองลพบุรี เวลา สิบเอ็ดนาฬิการ่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา ณ วัดทองแท่งนิสยารามจังหวัดลพบุรี เวลา สิบสี่นาฬิการ่วมพิธีสวดพระพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนา ณ วัดเสาธงทองจังหวัดลพบุรี เวลา สิบเก้านาฬิการ่วมพิธีจุดเทียนเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ณ โดมอเนกประสงค์เทศบาลเมืองลพบุรี โดยมีนายวิวัฒน์รุ่งสาครผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานในพิธี วันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายธานินทร์ พุ่มอรุณสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าหน่วยงานกระทรวงแรงงานจังหวัดลพบุรี ร่วมพิธี Kick Off Healthy Thailand เพื่อผู้ประกันตน ณ ห้องชวนชมชั้นหนึ่งอาคารพักแพทย์โรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราช โดยมีนายทศพรสิริโสภิตกุล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราช เป็นประธานจัดโดยสำนักงานประกันสังคมจังหวัดลพบุรี วันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา เก้านาฬิกา นายธานินทร์ พุ่มอรุณ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลพบุรี มอบหมายให้นางสาวสุชาดาขำอเนก และนางรินลภัสศรีนิติรัตน์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการร่วมกิจกรรมจิตอาสาเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหามงกุฎ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ วัดโคกกระบือ จังหวัดลพบุรี ติดตามข่าวของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลพบุรีได้ใหม่ในสัปดาห์ถัดไป ขอบคุณค่ะ